เรามาดูตัวอย่างของ Fairy Tail ภาคเวทดึ0ร้อยปีครับทุกคนโอ้โหเชี่ยเปิดมาก็นเดือนละขั้นต่อจาก Fairy Tail ปกตินะ